สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ลุมพินีพาร์คนวมินทร์ศรีบูรพาค่ะ โครงการตั้งอยู่บนถนนนวมินทร์ระหว่างซอยนวมินทร์ สามสิบหก สามสิบแปด ภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น ร้านซักรีด ร้านเสริมสวย เดินมาเรื่อยๆ เพื่อนๆจะเห็นต้นไม้แล้วก็สวนที่อยู่ระหว่างทาง ระหว่างอาคารร่มรื่นมากค่ะ ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่น ไปดูด้านหลังกันต่อนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นสระว่ายน้ำที่ตั้งอยู่อาคาร บี และถัดมาข้างๆก็เป็นฟิตเนส หลังสุดของโครงการเป็นอาคารจอดรถค่ะ และนอกจากนี้ยังมีที่จอดให้รอบๆโครงการด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงอาคาร บี หนึ่ง ค่ะ ด้านล่างจะมีตู้กดน้ำให้บริการอยู่นะคะ ประตูก็จะใช้คีย์การ์ดสำหรับเข้าออกค่ะ เลี้ยวซ้ายมาจากประตูตรงนี้ค่ะเป็นตู้จดหมาย ถัดมาเป็นห้องที่ให้บริการเครื่องซักผ้าค่ะ ที่นี่มีลิฟต์ให้บริการถึงสองตัวเลยค่ะ อ้าวมาพอดีเลยค่ะ ลิฟต์ที่นี่ต้องใช้คีย์การ์ด เป็นระบบล็อกชั้น ปลอดภัยมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็อยู่กันที่ห้องแล้วค่ะ ห้องนี้นะคะอยู่ที่อาคาร บี หนึ่ง ชั้น สิบห้า ค่ะ มีขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตรนะคะ ระเบียงค่ะจะมีลมเย็นๆเข้ามาทางทิศใต้ของห้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละโซนเลยค่ะ นี่เริ่มต้นจาก ห้องนั่งเล่นนี้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะจะตกแต่งด้วยสีสีหลักๆด้วยกันนะคะ จะเริ่มต้นที่สีขาวค่ะ จะทำให้ดูเป็นสีเบจนะคะ เพิ่มความสว่างของห้องนะคะ และดูเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ สีที่สองนะคะก็คือสีเทาค่ะ สีนี้นะคะจะเพิ่มสเต็ปความเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ จะเป็นสีที่ทำให้รู้สึกสงบนะคะ แล้วก็สบายๆด้วยกันค่ะ สีที่สามนะคะก็จะเป็นสีส้ม สีแสด สีทองนะคะ ก็จะเพิ่มพลังเพิ่ม energy ให้รู้สึกกระปรี้กระเป๋าค่ะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะก็จะเป็นโทนสี มิ้นท์สีฟ้า สีเขียวนะคะทำให้ห้องรู้สึกสบายๆ เป็นธรรมชาติ ค่ะและสีที่เราเลือกมา สี่ถึงห้า สีนี้นะคะ ก็เป็นสีเทรนด์ฮิตของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ส่วนห้องนั่งเล่นนะคะ เราจะให้โซฟาค่ะ ขนาด สาม ที่นั่งเป็นรูปตัว L นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนั่งดูทีวีหรือ Netflix ในวันสบายๆได้นะคะ ก็มีชั้นวางทีวีค่ะที่ตั้งไว้ในระดับสายตาค่ะ จะสามารถนั่งหรือนอนดูก็ได้นะคะ มาต่อกันที่ห้องนอนเลยค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ ก็ให้เตียงและที่นอนขนาด ห้า ฟุตมาด้วยค่ะ ห้องนี้นะคะ ขนาด ยี่สิบหก จะเหลือพื้นที่ด้านข้างไว้สำหรับเป็นกระจก แล้วก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งให้เพื่อนๆวางเครื่องสำอางได้ด้วยค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะที่ built-in มา แล้วก็เสมอกับผนังทำให้ห้องดูกว้างขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนครัวกันเลยค่ะ ส่วนครัวนะคะก็จะเป็นครัว built-in ค่ะ มีอ่างล้างจานนะคะ แล้วก็จะมีช่องสำหรับใส่ไมโครเวฟค่ะ และมีช่องเล็กๆสำหรับให้เพื่อนๆวางของได้อีกด้วยนะคะ และตรงนี้ค่ะ เตรียมไว้สำหรับวางตู้เย็นของเพื่อนๆเลยค่ะ มีปลั๊กมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ จะให้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์เพื่อนๆสามารถวางเป็นโต๊ะวางของหรือโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ ค่ะ ระเบียงนะคะ ก็จะมีโซนซักล้างนะคะ เพื่อนๆสามารถล้างซักผ้าแล้วก็แถมเครื่องซักผ้ามาให้ด้วยนะคะ ตากผ้าตรงนี้ได้เลย แถมห้องนี้ค่ะยังมีตาข่ายกันนกมาให้เพื่อนๆด้วยนะคะ มาดูกันที่ห้องน้ำกันค่ะ ห้องนี้นะคะจะขนาดใหญ่เป็นพิเศษกว่าห้องอื่นนะคะ ห้องน้ำจะแบ่งโซนแห้งกับโซนเปียกไว้ค่ะ แถมยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ เพื่อนๆได้ชมห้องนี้กันไปแล้วนะคะ ยังไงรีบนัดเข้ามาดูกันได้เลยนะคะ ถ้าใครที่อยากเป็นเจ้าของห้องนี้ได้ง่ายเลยนะคะ ก็คือมีเงินเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็จะผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาทต่อเดือนนะคะ หรือถ้าใครที่ยังไม่แน่ใจความสามารถหรือวงเงินในการกู้ของตัวเองนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ ไลน์ at Buddy Home นะคะ หรือถ้าใครที่สนใจคอนโดในทำเลอื่นๆ ห้องสวยๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจ Facebook หรือ YouTube ช่องทาง Buddy Home and Condo ได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย